เนี่ย ขับมาเจอวิวสวยๆนะครับ โอ้อากาศเย็นเนาะขนาดมีแดด
อืม
เย็นเยือก
แต่ว่าหาเจ็ดเฮือนหน่อย
เนาะ <laughs> มองไปข้างล่างเหมือนมีเส้นทางนะครับเข้าไปนู่นนะ ตามตีนเขาเข้าไปอาจจะเป็น หมู่บ้านใน หุบเขา นี่โอ้ฝั่งนี้สวยนะภูเขา หน้าฝนนี่สีเขียวเนาะ หน้าฝนนี่จะเขียวสวยงาม อันนี้เราจะขึ้นเส้นภูเก้าหลักนะครับทางนี้ขึ้นไป อากาศดีๆ
ไปไหนต่อ
ฮะ
ไหนต่อ
ไปต่อนะครับผมไปต่อเดี๋ยว เราจะขึ้นไป ภูเก้าหลัก ข้างบนนะครับ เนี่ย อึ๊บ วิวสวยๆนะครับทางขึ้นภูเก้าหลักนะครับ ก็ยังไม่ถึงภูเก้าหลักนะขึ้นไปอีกนะครับ ชุบ โอ้ วิวสวยนะครับอากาศเย็น เย็นสบายน่าอยู่มากเลย อากาศ ก็ มี เป็นเหวลึกอยู่นะ มีบ้านอยู่นี่สักหลังคงจะดีนะครับ อากาศ สุดยอด ดูดูจาก ต้นลมต้นหญ้านะครับ โอ้ อากาศโหดีมาก โอ้ สุดยอดครับ โอ้สืบ สืบลมเข้ามาเข้าไปในปอดได้รับ อากาศสดชื่นนะครับเต็มๆเลย กลิ่นธรรมชาตินะครับ อ่ะเดี๋ยว ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับผมนะ จอดดู จอดพาชมระหว่างทางเรื่อยๆนะครับ